สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่ายทรูมูฟจำนวนทั้งสิ้น 8 ตัว 8 รหัสนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ เพื่อนๆก็อย่าไปกดไลค์นะครับ ขอโทษทีนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับให้มีแค่0 บาทพอนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดดอกจัน 878 ดอกจัน 330 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 500 MB นะครับ ใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน 878 ดอกจัน 330 สี่เหลี่ยม ตัวที่ 2 นะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 2 ดอกจัน 3 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 500 MB ใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน 878 ดอกจัน 2 ดอกจัน 3 สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่ 2 นะครับดอกจัน 878 นะครับ ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 384 KB นะครับ ใช้งานได้ 1 วันนะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 88 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 500 MB นะครับ ใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน 878 ดอกจัน 88 สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่ 5 นะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 998 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 500 MB ใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน 878 ดอกจัน 998 สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่ 6 นะครับ ดอกจัน 445 ดอกจัน 50 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน 445 ดอกจัน 50 สี่เหลี่ยม ตัวที่ 7 นะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 88 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วัน ดอกจัน 878 ดอกจัน 88 สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับตัวที่ 7 นะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 53 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 10 จิกนะครับ ใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน 878 ดอกจัน 53 สี่เหลี่ยม ตัวที่ 8 นะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 220 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 384 KB ใช้งานได้ 5 วันนะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 220 สี่เหลี่ยม และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ รหัสนะครับ หรือว่าโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของ truemoveH ทั้งหมด 8 ตัวนะครับ เพื่อนๆก็ไปเลือกสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อผมลงคลิปต่อไปเพื่อนๆก็จะได้รับชมเป็นคนแรกเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ